สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนายต่อตะวันคามคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการรีวิวบวกแนะนำหนังสือการ์ตูนนะฮะ สำหรับ EP นี้เรามา รีวิว หนังสือการ์ตูนเรื่อง ชาวไร่สุดชิลกับ skill ซื้อของผ่านแคตตาล็อกที่ต่างโลกครับ skill ติดบั๊กนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นของลักพิมพ์นะ ลักพิมพ์มาอีกแล้วนะครับ สำหรับเรื่องนี้ผมว่า มันสนุกนะแล้วก็จะมี อะไรนะเขาเรียก service นะฮะ service นี่แบบมา บ่อยมากครับเหมือนเป็นการ์ตูน18บวก แต่ไม่ ได้แบบ18บวกทั้งเรื่องนะ ก็จะมี ช่วงที่ service บ้างนะครับผม สำหรับอันนี้เป็นของลักพิมพ์นะ ก็เล่มประมาณ90บาทนะครับแล้วก็ เนื้อเรื่องนี่เป็น ของอาจารย์อาราตะชิระอิชินะฮะแล้วก็ ส่วนคนที่วาดภาพคืออาจารย์ซึนะอายาคิชินะครับผมเนี่ยนะ ออกแบบตัวละครโมโมอิโรนินะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น light novel หรือว่านิยายอะไรเงี้ยมาก่อนนะก่อนที่จะมาเป็นการ์ตูนนะครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับว่ามันว่านิยายหรือว่า light novel มันเป็นยังไงนะ แต่ผมเห็นเป็นออกหนังสือการ์ตูนมาผมก็ซื้อมาอ่านอะไรก็ สนุกดีนะผมจึงมารีวิวนะครับผม ก็ นี่นะ เดี๋ยวผมเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังก่อนครับคือ พระเอกชื่อทัตสึยะนะฮะทัตสึยะหนุ่มโสดวัย29ปีนะฮะถูกอัญเชิญมายังต่างโลกมิติ มายังโลกต่างมิติพร้อมกันกับ พวกนักเรียนนะฮะ คือมาแบบไอ้พระเอกเนี่ยไปปีนเขานะ ไปปีนเขา ในวันหยุดงานครับแล้วอยู่ ระหว่างทางกลับบ้านอยู่ๆก็โดนอัญเชิญมาครับแล้วก็อัญเชิญมาพร้อมกับพวกนักเรียนครับพวกวัยรุ่นนะ พวกวัยรุ่นเกรียนๆหน่อยไงครับแล้วก็พระเอกดันได้ skill ทำไร่ฮะคือ <laughs> ไม่ได้ skill ผู้กล้าเหมือนพวกนักเรียนอะไรครับ พอบอกให้ราชารู้ว่าตัวเองไม่ได้มี skill แบบพวกต่อสู้ราชาก็ไม่ฟังครับก็ส่งพวกพระเอกกับพวกนักเรียนครับไปปราบจอมมารพร้อมกันครับพร้อมให้ พวกเสบียงพวกเงินอะไรไปติดตัวไปด้วยคนละ ถ้าเท่ากันมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้นะ แล้ว พอพวกนักเรียนครับรู้ว่าพระเอกมี skill ทำไร่แบบไร้ประโยชน์เนี่ยฮะ พวกเขาก็แบบรังเกียจนะครับแล้วก็ อายุของพระเอกก็29ปีฮะก็แก่กว่าพวกนักเรียน10ปีนะ ก็ทำให้ ช่องว่างระหว่างวัยมันห่างกันนะครับก็เลยไม่ได้สนิทกับพวกเขาครับแล้วก็ ในช่วงระหว่างเดินทางไปปราบจอมมารครับพวก นักเรียนก็ขโมยเงินขโมยเสบียงพระเอกนะแล้วก็ ทิ้งพระเอกไว้ กลางป่านะครับโดยไม่ให้แผนที่ด้วยนะฮะ แล้ว พระเอกก็เลยออกจากป่าไม่ได้นะครับ ออกจากป่าไม่ได้ก็เลยเดินทาง อย่างโชคดีที่มีเสบียงแล้วก็พวกอุปกรณ์ตั้งแคมป์ที่พระเอก ไปปีนเขานะครับอยู่นะครับก็เลยสามารถทำอะไรกินได้นะ แล้วทีนี้มันก็เลยไปหาใช้ skill ทำไร่ครับปลูกพวกแครอทพวกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีบ้านร้างอยู่ในป่าครับบ้านพังนะ ก็จะมีพวก อุปกรณ์ทำฟาร์มทำไร่นะฮะพอพระเอกไปจับนะฮะก็ skill ทำไร่ก็ทำงานนะครับก็เลยได้รับ skill ทำแปลงผักทำอะไรมาครับพระเอกก็เลยทำแปลงผักกินประทังชีวิตนะครับ แล้วพอมันได้กินฮะ แบบตอนแรกทำแปลงผักใช่ไหมครับปลูกผักแล้วปรับด้วย skill ทำไร่ครับทำให้ผักโตไวนะ แค่วันสองวันก็โตแล้วครับพระเอกก็เลยกินพอได้กินเข้าไปนี่แบบรู้สึกว่า ผักที่มันปลูกครับแบบสามารถเพิ่ม พลังชีวิตอะไรให้ได้ครับทำให้สดชื่นอะไรครับ แล้วพอมันไปปลูกแครอทนะครับแล้วจะมีกระต่ายนะ กระต่ายเป็นกระต่ายบนฝ่ามือครับกระต่ายตัวเล็กๆครับ มาขอแครอทกินแล้วก็แลกกับการหาพวกล่าสัตว์ล่าหมูป่าอะไรมาให้เงี้ยครับ แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง พวกกระต่ายนะครับเนี่ยครับกระต่ายตัวเล็กๆเนี่ยกระต่ายบนฝ่ามือ ก็แห่มาอยู่กับพระเอกครับก็มาช่วยพระเอกล่าสัตว์แล้วพระเอกก็ให้แครอทเป็นค่าแรงนะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งราชานะราชินีฮะของกระต่ายบนฝ่ามือก็มาอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นราชินีจะเป็นตัวใหญ่เลยนะ หน้าตานี่เหมือนกันนะพวกกระต่ายนะ แต่ราชินีจะตัวใหญ่เหมือนคนนี่ใช่ครับแล้วก็ นอกจาก ชอบกินแครอทแล้วยังชอบ <laughs> ชอบอันนั้นด้วยนะฮะ ก็พระเอกก็เลยได้จัดการไปก็เลยได้เมียเป็นราชาเป็นราชินีกระต่ายบนฝ่ามือนะครับ แล้วก็พออยู่ไปเรื่อยๆก็จะมีซัคคิวบัสมาด้วยครับ มาขอกิน ผักมาขอกินอาหารครับพอได้กินอาหารก็ติดใจครับก็เลยได้เป็นเมียคนที่สองของพระเอกนะก็ประมาณนี้อันนี้คือเนื้อเรื่องของ เล่มหนึ่งนะ อันนี้เพิ่งออกเล่มแรกครับเล่มสองยังไม่ออกนะ สำหรับเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้แล้วก็ สำหรับตัวหนังสือครับก็เป็นกระดาษมันทั่วไปครับปกนอกนะ กระดาษมันนะทั่วไปเลยนะ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภาพสุดยอด นี่ครับซัคคิวบัสนะอันนี้ก็ราชินีกระต่ายนะครับนี่พระเอกนะ สบายเลยสบายตัวเลย ก็จะมี เริ่มแรกมาก็จะมีครับ มีเหมือน spoil ไว้ครับว่าจะพระเอกจะมีเมียกี่คนอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ฟืบ นี่ครับมัน spoil ไว้เลยครับว่าผู้หญิงพระเอกมีกี่คนนะ อาจจะมีเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ติดตามนิยายนะ อันนี้ก็คือภาพก็สวยนะฮะภาพสวยงามเลยฮะ นี่นะ นี่พระเอกโดนทิ้งนะ ภาพสวยฮะกระดาษก็ของรักพิมพ์นะครับ ก็มาตรฐานของรักพิมพ์นะครับก็ดีฮะเป็นกระดาษดีแล้วก็เป็นสีแบบนี้ สีออกเหลืองๆนิดหน่อยนะ ไม่ใช่สีเหลืองน่าจะเป็นสีของไฟบ้านผมนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับ สำหรับภาพโอเคฮะสวยดีครับนะครับเป็นราชินีกระต่าย เอาเป็นกระต่ายก่อนครับกระต่ายบนฝ่ามือ นี่ก็จะเป็นฉาก service นะฮะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พระเอกมีครับก็คือ skill สั่งนะครับสั่งของผ่านเน็ตนะ ผ่านเว็บนะฮะเว็บเหมือนเว็บ Shopee Lazada บ้านเรานะครับ ก็จะสั่งแล้วก็เสียเงินครับเสียเงินแล้วก็ เอาของออกมานะฮะ นะครับ ก็จะเป็นเหมือนการ อวยพรขอพรนะฮะขอพรหยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็จะมีกล่องพัสดุมาให้นะ แคตตาล็อกนะครับ ไม่ใช่เว็บสิเป็นแคตตาล็อกนะครับแคตตาล็อกเป็นหนังสือแคตตาล็อกสั่งของนะฮะ เนี่ยฮะก็จะมีการคิดเงินครับ แล้วก็หยอดเหรียญเข้าไปแล้วของก็จะมาส่งนะนี่ นี่ครับคือ service นะฮะภาพ service ก็มีนิดๆหน่อยๆเงี้ยฮะประมาณนี้ ฟึบๆให้ดูประมาณนี้ นี่ succubus มาฮะแล้วก็ กินเข้าไปก็มีพลังครับแล้วก็นี่ service นะฮะ ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ ให้ดูเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวติด <laughs> ครับ สำหรับเล่มแรกก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ สำหรับ หนังสือการ์ตูนเรื่องชาวไร่สุดชิลกับ skill ติดบั๊กซื้อของผ่านแคตตาล็อกที่ต่างโลกนะ แต่มันไม่ใช่ซื้อของผ่านเว็บนะแต่เป็นแคตตาล็อกครับ ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะเกิดทันหรือเปล่านะแคตตาล็อก ก็เหมือนกับเว็บขายของครับแต่ว่ามันเป็นหนังสือใช่ไหมครับ เป็นหนังสือพวกนิตยสารนะฮะเป็นกระดาษมันๆครับก็จะมี ภาพของนะครับภาพของสินค้านะครับแล้วก็ให้เราสั่งซื้อสินค้าก็ เขียนชื่อไว้ครับเขียนชื่อแล้วก็ วงกลมตรงที่สินค้าที่เราจะเอานะฮะ แคตตาล็อกนะ แล้วก็จะให้คนที่แบบเป็นเจ้าของแคตตาล็อกไปเขียนชื่อใส่กระดาษ อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ส่งไปให้บริษัทสินค้านะครับ บริษัทที่มันมีสินค้าอยู่ครับ จัดของครับ แล้วก็ส่งมาครับ แล้ว คนขายก็จะเอาของมาส่งให้เรา เราก็จ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินคนขายครับ คนขายก็จะเอาเงินไปจ่ายให้บริษัท แล้วบริษัทก็ จะให้ค่าเปอร์เซ็นต์คนขายครับ อันนี้คือแคตตาล็อก คือแคตตาล็อกคือเว็บสั่งของ ตอนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่เร็วครับ แล้วก็ยังไม่มีพวกเว็บขายของพวกนี้นะฮะ ก็จะอาศัยแคตตาล็อกนะครับ เป็น ยุควัยรุ่น2K นะฮะ Y2K นะฮะ ก็ใครเกิดทันนี่แบบโอ้มีความสุขนะ ได้สั่งแคตตาล็อกนะครับผมก็ สั่งบ่อยนะฮะ <laughs> พอมีเว็บขายของก็สั่งบ่อยเหมือนกัน จนเงินไม่เหลือนะ เอาละครับ สำหรับ การ์ตูนเรื่องชาวไร่สุดชิลกับสกิลติดบั๊กซื้อของผ่านแคตตาล็อกที่ต่างโลกครับ ก็มีประมาณนึงครับ วันนี้ก็ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม